สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ มาพบกับต้าวหยองฟีเวอร์ by ดิววันนี้เรามีคิวงานของต้าวหยองมาฝากกันอีกแล้วนะครับ คิวงานน้องต้าวหยองเริ่ม ยี่สิบ เลย ไล่มาเรื่อยๆนะ ยี่สิบ ถ่าย เอ็ม วี เพลงแป้งโกะมิสแกรนนะครับ ต่อเลย ยี่สิบสอง ไปออกรายการสัมภาษณ์ช่องโมโน ยี่สิบเก้า นะ แล้วก็ต่อกันที่ ยี่สิบห้า นะครับ อัดรายการช่อง สาม และช่องโมโน ยี่สิบเก้า ช่องดังซะด้วยนะ ยี่สิบหก ถ่ายแบบปกแมกกาซีน โอแมกกาซีนนะครับ นั่นเองนะ ยี่สิบเจ็ด ออกงานอีเวนต์อะไรอะไฮโซคลินิกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นงานอีเวนต์ไฮโซคลินิก คลินิกเสริมสวย คลินิกความงาม แล้วก็ สามสิบเอ็ด อัดรายการช่อง Workpoint นะ รายการอะไรก็ต้องติดตามชมนะครับ ที่แอดพูดมาเนี่ยรายการดังๆ ทั้งนั้นเลย งานต้าวหยองทั้งงานวงและงานส่วนตัวคือปังมากๆ งานหมอลำดารา หมอลำไฮโซระเบียบวาทศิลป์นะครับ จากแม่ยกท่านหนึ่ง ก็ขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูลที่เอามาบอกกันนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะ ถ้าไม่ได้พ่อยกแม่ยกหลายๆท่านที่เข้ามาในช่องของแอดนะครับ ที่เข้ามาบอกกล่าวกันนะ เราก็จะหาข้อมูลมาอัปเดตท่านผู้ชมไม่ทันนะครับ ก็เป็นหูเป็นตากันแล้วก็ช่วยกันนะครับ ถ้าใครมีงานเกี่ยวกับต้าวหยอง หรือจะให้แอดพูดถึงน้องต้าวหยองอะไรก็ได้นะ สามารถที่จะสร้าง topic ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งหัวข้อขึ้นมาให้แอดพูดแล้วเรามาวิเคราะห์กันนะครับ ว่าต้าวหยองทำอะไรต้าวหยองเป็นอย่างไร อยากให้ต้าวหยองเปลี่ยนแปลงตรงไหนอะไรอย่างนี้ เราจะมาวิเคราะห์แล้วมาพูดถึงกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการรับฟังช่องช่องนี้นะฮะ แล้วก็ฝากช่องช่องนี้ด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ เพราะว่าแอดเพิ่งเปิดใหม่มาได้ไม่กี่สัปดาห์เองนะครับ ยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณพยพมายกที่รับฟังต้าวหยองฟีเวอร์ by ดิวด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะมีอะไรอัปเดตก็จะเอามาฝากพอยกแม่ยกทุกๆท่านนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ